แบรนด์เพนกวินต้องเป็นแบรนด์ที่สนุก เห็นปุ๊บรู้เลยว่าจำได้นี่คือร้านเรา อะไรที่ทำให้คนรู้สึกคุ้มตั้งแต่ยังไม่ต้องคิดเนี่ย ขายอะไรที่ลูกค้าซื้อดีกว่า สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้ลูกค้ารู้สึกอร่อยด้วยตาก่อน
ถ้าบัวถามทุกคนว่าสัตว์อะไรในโลกนี้ที่ปรับตัวเก่งที่สุด หลายคนอาจจะตอบในใจ เอ๊ะหมีหรือเปล่าหมีขั้วโลกเหนืออยู่อากาศหนาวๆหรือจะเป็นอูฐอยู่ในทะเลสาบร้อนๆ แต่ถ้าวันนี้ยุคนี้บัวตอบเลยนะคะ สัตว์ตัวนั้นคือเพนกวินค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราได้มีโอกาสมานั่งคุยกับเจ้าของผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์ Penguin Eat Shabu เป็นสัตว์ที่ปรับตัวยังไงให้อยู่รอดในยุคนี้ที่การแข่งขันสูงและโควิด สิบเก้า สงครามที่ไม่มีใครคาดคิดนะคะ ตอนนี้เรานั่งอยู่กับพี่ต่อแล้วค่ะ พี่ต่อธนพงษ์วงศ์ชินศรี สวัสดีค่ะพี่ต่อ
สวัสดีครับคุณบัวครับ
โอ้พี่ต่อเป็นเกียรติมากๆ จะบอกเลยว่าวัวเนี่ยเป็นหนึ่งใน หนึ่งร้อย ลูกค้าแรกของ
อืม
Penguin Eat Shabu สาขาสะพานควาย
ถือว่าเป็นผู้อุปผู้มีอุปการะคุณ
เออ ค่ะ <laughs> วันนั้นยังยังแอบคิดอยู่เลยว่าอุ๊ยไอเดียดีจังเลยร้านชาบูเล็กๆ
อืม
แต่ว่าดึงเอาเพนกวินสัตว์ที่น่ารักมาก คือปกติไปเพนไปร้านชาบูสมัยก่อนเนาะ
อืม
ก็จะเห็นแบบมีการตกแต่งแบบ feel ญี่ปุ่นหน่อย หรือเข้าไปแล้วดูแบบโอ้โหหรูหรา เข้าไปร้านนี้คิคุน่ารัก ดูแล้วมัน feel good จังเลยอะค่ะ ย้อนกลับไปหน่อยทำไมต้องเป็นเพนกวินนะคะพี่ต่อ
ก็จะบอกว่าจริงๆแล้วล่ะเราไม่ได้เราไม่ได้ชอบเพนกวินเราไม่ได้เป็นผู้ชายที่เป็นสายหวานขนาดนั้นแต่จะเห็นว่ารูปแบบร้านรูปแบบ
อืม
branding เนี่ยเราทำออกมาเพื่อตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เราอยากจะไปจับเขามากกว่า
อืมค่ะ
จริงๆด้วยพื้นฐานผมเป็นสถาปนิก
อ๋อ
พอเป็นสถาปนิกเราก็เริ่มรู้แล้วเอ๊ะถ้าเราจะทำร้านเนี่ยเราคงไม่ได้ทำร้านเท่ๆเหมือนให้เรามาทานคนเดียว
ค่ะ
เราอยากทำร้านที่หนึ่งคือแตกต่างจากตลาด
อืม
เห็นปุ๊บรู้เลยว่าจำได้นี่คือร้านเราได้ยินชื่อครั้งแรกได้เห็นชื่อครั้งแรกรู้เลยว่าคือร้านเราเราก็ทำการบ้านว่าเอ๊ะร้านมันจะเป็นแบบไหนดีเราก็ตัดความเป็นญี่ปุ่นทิ้งไปก่อนเพราะว่าทุกคนในตลาดก็ทำความเป็นญี่ปุ่นหมดละ
ค่ะ อืม
เราอยู่ใน location นั้นเราก็คิดว่าเออมันก็คงมีกลุ่มคนรุ่นใหม่เนาะที่เขาอยากจะลองอะไรใหม่ๆเราก็ตั้งชื่อร้านเป็นเพนกวินเพราะเราคิดว่ามันน่าจะเป็นสัตว์ที่ไม่มีผู้หญิงผู้ชายผู้คนแก่หรือเด็ก
อืม
เกลียดเพนกวิน
อ๋อจริงเออไม่ไม่มีจริงๆเออเออ
ใช่ไหม นั่นก็หมายถึงว่าสัตว์นี้มันดูจะ friendly กับคนถ้าเราทำเป็นแบรนด์มันก็คงเป็นสะพานที่เชื่อมเรากับลูกค้าได้ก็เลยที่มาของร้าน Penguin Eat Shabu โดยที่รูปแบบดีไซน์การตลาด branding ทุกอย่างเราตั้งใจที่ทำมันไม่เหมือนกับคนอื่นเลยอันนี้คือวันแรกที่เราคิดขึ้นมา
เพราะฉะนั้นอย่างแรกที่พี่ต่อทำคือทำอย่างไรก็ได้ให้ตัวเองอะ stand out หรือว่าแตกต่างออกมาจากร้านชาบูโอ้โหช่วงนั้นจะน่าจะหลายร้อยหลายพันร้านเหมือนกันนะเออ
ใช่เพราะเราเพราะเราคิดว่าอย่างนี้เวลาเราจะเลือกร้านอะไรสักร้านหนึ่งอ่ะเราไม่มีทางรู้หรอกว่าร้านนี้อร่อยกว่าร้านนี้ร้านนี้อร่อยกว่าร้านนี้เพราะมันยังไม่ได้เข้าปากเรา
อ๋อจริง อ่าอ่า
สิ่งที่เราต้องทำคือทำให้ลูกค้ารู้สึกอร่อยด้วยตาก่อนอร่อยด้วยปาก คำว่าอร่อยด้วยตาคือเห็นปุ๊บแล้วมันชนตา เฮ้ยร้านอะไรน่ารักจังเลย แท็กแฟนเธอเธอพาไปกินหน่อยจี แท็กเพื่อนแกแกไปกินกัน อันนี้คืออร่อยด้วยตา
ค่ะ
เสร็จแล้วพอลูกค้ามาทานด้วยบริการที่ดีด้วยรสชาติที่ดีก็จะทำให้ลูกค้าอร่อยด้วยปาก และทำให้เขากลับมาทานซ้ำอันนี้คือคอนเซปต์ของร้านเราคือ อร่อยด้วยปากมันแล้วแต่คนชอบไม่ชอบ ต้องอร่อยด้วยตาก่อน
อืมเหมือนคนเนาะ
อืม
จะชอบใครต้องสวยหล่อนำมาก่อนตรงสเปคถูกใจหลังจากนั้นจะชอบจะรักกันจะแต่งงานกันคุยกันถ้ารู้เรื่องก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแบบนั้นมันก็เป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกัน
อ่าใช่ อืม ถูกต้องใช่ใช่อืม ใช่
แล้วก็ตั้งชื่อตรงมาก Penguin Eat Shabu ชัดเจนว่าฉันขายชาบู
อืมเพราะเพราะเราก็ไม่ได้อยากจะต้องให้ลูกค้าไปตีความเองว่านี่เธอขายร้านนี่เธอเป็นร้านกาแฟเธอเป็นร้านอาหารอะไรแบบนี้เพราะชื่อมันมันอาจจะนำไปเป็นอาหารแบบอื่นเราก็เลยคิดว่าไม่ต้องคิดเองบอกไปเลยว่าฉันขายชาบูก็เลยเป็นที่มาชื่อ
อืม อืม
Penguin Eat Shabu
ชัดเจนจำง่ายและสะดวกต่อการพูดต่อแชร์ต่อด้วย
ใช่
จากวันนั้นที่ขายชาบู
ครับ
มาจนถึงวันนี้กี่ปีแล้วคะพี่ต่อ
เจ็ดปีพอดี
เจ็ดปีพอดีที่
เจ็ดปี
Penguin Eat Shabu เริ่มจากการขายชาบูแต่วันนี้ถ้าเข้าไปในเพจเห็นทุเรียนเอ่ย
ครับ อืม
มีหม้อต้มเอ่ย
อืม
ไอ้แพ็กเกจหม้อต้มของพี่ต่อเนี่ยเหมือนขายหม้อต้มแล้วแถมชาบูนะเพราะว่าเหมือนหม้อต้มมูลค่าสูงมากจริงๆนะคะ
อืม ใช่
มีอะไรอีกอะมีแถมโรงแรมอีก
อืม
โรงแรมเข้าไปอีกล่าสุดอันนี้ถูกใจดิฉันมากโบท็อกก็แถม
อืม
<laughs> แถมไปจนถึงโบท็อกแล้วยังไงคะทำไมมันถึงต้องปรับตัวจากชาบูมาจนถึงหลายสิ่งหลายอย่างในเพจตอนนี้
ใช่ ต้องเล่าอย่างนี้ก่อนว่าแต่ก่อนเราก็ขายแต่ชาบูอย่างเดียวเพราะเราคิดว่าโอเคเราแข็งในชาบูเรามีตลาดเฉพาะเป็นชาบูพอเกิดโควิดแล้วลอกแรกเพนกวินไม่เคยทำ
อืม ค่ะ
Delivery เราไม่เข้า
อ่ะ
Delivery เลยเพราะเราไม่เชื่อว่าคุณบัวจะยอมเหรอสั่งอยู่กับบ้านแล้วก็สั่งชาบูมากินต้องมีหม้อต้องมีอะไรอีก
อืม ล้างจานอ่ะไม่อยากล้างตรงนี้ที่สุดล้างหม้อน่ะ
เออมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากพอมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากปุ๊บปรากฏว่าเราก็ขายไม่ได้พอเราขายไม่ได้เราต้องไปต่อเรามีพนักงานเกือบสองร้อยคนเอ๊ะแต่ทำยังไงเราก็นั่งวิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าว่าเอ๊ะทำไมลูกค้าไม่กินชาบูเฮ้ยไม่ใช่เขาไม่ชอบกินนี่เขาชอบกินแต่มันไม่สะดวกจะต้องมานั่งหาซื้อหม้อจะต้องมานั่งทำนู่นทำนี่แถมไปเลยได้ไหม
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ตั้งคำถามขึ้นมาว่าแล้วจะทำยังไงให้แถมแล้วลูกค้ารู้สึกคุ้มโดยที่เราเองก็ต้องได้กำไรนะเราไม่ได้มูลนิธิเราต้องการเพื่อความอยู่รอด
อืม ค่ะ
ก็ไปเอาหม้อยี่ห้อหนึ่งที่เรารู้จักขึ้นมาเราก็ไปต่อรองกับเขานะวันนั้นเขาว่าขายไม่ได้เราก็ขายไม่ได้อะเจอกันครึ่งทางดีกว่าพี่ขายในราคาต้นทุนให้ผมผมมาตั้งชื่อให้มันดูเท่ๆว่ามูจิ
อ่า อ่ะอันนี้คิดเองด้วย
อ่าให้มันดูมีมูลค่าขึ้นมา
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ทำราคาให้มันต่ำก็ใส่ลงมาในต้นทุนของชาบูเลยแล้วก็บวกขึ้นมานิดหน่อยแต่เราก็เสนอไปว่าเริ่มต้นแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ แต่คุณได้มูลค่าหม้อ เก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้โฮ
คนก็จะคิดในใจว่า เฮ้ย สองร้อย บาท
อ๋อ
ค่าชาบูแค่ สองร้อย เพราะมีหม้อด้วย
อืม
ซื้อดีกว่า อะไรที่ทำให้คนรู้สึกคุ้มตั้งแต่ยังไม่ต้องคิดเนี่ย แสดงว่ามันชนะใจคนละ มันก็เลยเกิดเป็นการพูดถึงแชร์ต่อ แล้วก็ทำให้เราได้ยอดขายมาพอสมควรนะตอนนั้น
อืม
อันนี้ก็เป็นที่มาทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย ชาบูมันก็ไปขายกับอย่างอื่นได้นี่หว่า
อ้อ
สิ่งที่เราทำมันเป็นเรียกว่าจุดขายระยะสั้น
อา
เพราะว่าเราทำปุ๊บขายดี เอาร้านชาบูอื่นเขาเห็นเขาก็ทำตามเชนใหญ่ที่ขายอาหารพวกนี้เขาก็ทำตามเรา ไปไปมาๆไม่มีหม้อขาย เพราะทุกคนก็ซื้อหม้อไปขายหมด ลูกค้าก็แห่กันไปซื้อแบรนด์ใครแบรนด์มันที่เราที่เรารักที่เราชื่นชม
ค่ะ
ปัญหาตอนนี้คือหม้อใหญ่ก็ไม่เหลือ หมดทุกคนขายหม้อหมดเอาไงดี เหลือหม้อเล็ก
อา
เราก็เริ่มไปวิเคราะห์ เอ๊ะ จริงๆมันก็มีกลุ่มคนที่อยู่หอพัก อยู่อพาร์ตเมนต์
อยู่คอนโดคนเดียว หรือช่วงนี้กักตัว
ใช่ แล้วเขาเราก็จะเห็นว่าแบบเขาก็จะบอกว่าโต๊ะกินข้าวเขาเล็กนิดเดียว เอาหม้อใหญ่ไปก็เก็บก็ลำบาก
อืม
เราก็เลยทำเป็นหม้อเล็ก
ค่ะ
แล้วก็ทำเป็นเหมือนกินชาบูคนเดียวแล้วเราจะมาเปลี่ยวไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย ด้วย character ของแบรนด์เนี่ย แบรนด์เพนกวินต้องเป็นแบรนด์ที่สนุก
ค่ะ
อะไรก็ตามที่มาอยู่กับเรา มันก็ต้องมีความสนุกในตัว
อืม
อันนี้ก็ทำให้เราก็ผ่านระลอกแรกแบบตัดแขนตัดขาไปบ้าง มีปิดสาขาบ้าง เพราะว่าด้วยสภาพเศรษฐกิจเองก็ดี Delivery ต่อให้จะขายยังไงไม่มีทางเท่าหน้าร้านอยู่แล้ว
อืม
จนเราก็ไปเห็นว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ ลูกค้าจริงๆเขาก็อยากเที่ยวเก็บกด
อา
ผู้ประกอบการสถานที่ท่องเที่ยวเองก็อยากจะขายของ
ค่ะ
เอ๊ะเราทำไงได้บ้าง เรามีฐานแฟนอยู่เยอะ
อา
เราก็เลย matching กันระหว่างโรงแรมกับชาบู ซื้อชาบูแล้วก็แถมโรงแรมภูเก็ตไปเลย โรงแรมที่เราแถมแพงที่สุด ถ้า high season คืนละเกือบหมื่น
อ้อ
แต่ซื้อ สองพันแปดร้อย ได้ชาบูกินสี่คนและโรงแรมคืนหนึ่งไปเลย
อุ๊ย คุ้ม
เสร็จแล้วพอหลังจากนั้นปุ๊บ ก็ก็ยังขายยากอยู่
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าโอเค งั้นกูไม่ขายชาบูมันละ ขายอะไรที่ลูกค้าซื้อดีกว่า ดูเลยว่าลูกค้าซื้ออะไร
อา
ก็ณวันนั้นมันก็เป็นหน้าทุเรียน
อ๋อ เออ ใช่ ทุเรียนเป็น อสิ่งที่
อืม
ที่คนไทยกิน ไม่ว่าจะเงินเยอะเงินน้อย
ใช่
แต่ อื้อฮือ ถ้าหน้าทุเรียนมา
ซึ่งจริงๆอ่ะ
สักสักพูหนึ่งอะ อา
ปกติแล้วอ่ะ คนไทยไม่มีโอกาสกินทุเรียนดีๆนะ เพราะมันส่งออกหมด
อา เอาจริง ของดีอยู่จีนนู่นอืม
ส่งไปจีน ส่งไปนู่นไปนี่ ณ วันนี้ผู้ประกอบการมันก็ขายไม่ได้
ค่ะ
เราก็เลยไปหาเจ้าที่เราคิดว่าดีที่สุดในตลาดที่คนไทยไม่เคยได้ทาน
อืม
แล้วก็ไปคุยกับเขาเลยว่าทำ Delivery กัน ก็เลยเป็น Penguin Eat ทุเรียน
อา
อันนี้ก็ทำให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ดิ้นไปเรื่อยๆ นะวันนี้เพนกวินก็เลยยังตอบไม่ได้ว่า อนาคตเราจะขายแต่ชาบูหรือเปล่า เราอาจจะเป็นแบรนด์ที่ขายทุกอย่างที่ลูกค้าต้องการ
อืม
หรือไม่แน่เดือนหน้าอาจจะมีขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่อาหารเลยก็ได้ เพราะเพราะเราต้องคิดแบบนี้ตอนนี้เราก็คิดว่าเฮ้ยลูกค้ากลุ่มเดิม ถ้าเราขาย product เดิม ลูกค้ากลุ่มเดิมซื้อไปแล้ว เราก็ต้องไปเสียเวลาหาลูกค้ากลุ่มใหม่
อ่ะถูกอืมอืม
ฉะนั้น ถ้าเราลองคิดมุมตรงกันข้ามกัน ถ้าเรายึดลูกค้ากลุ่มเดิมเป็นหลัก
ค่ะ
ถ้าเขาซื้ออันนี้เราไปแล้ว เราจะมีอย่างอื่นขายเขาได้อีกหรือเปล่า
อืม
ก็พลิกวิธีคิดนิดเดียวเอง
แสดงว่าจากที่ฟังมาทั้งหมดแล้วเนี่ยนอกจากเรื่องของการปรับตัวไอเดียใหม่ๆดิ้นให้มันรอดเนี่ยนะ
อืม
สิ่งที่พี่ต่อสนใจมากๆแล้วพูดย้ำแล้วย้ำอีกคือลูกค้าต้องการอะไร
ใช่ ปัจจุบันมันไม่มันไม่ได้อยู่ในยุคที่เราอยากจะขายสิ่งที่เรามีอย่างเดียว
อ๋อ
แต่ลูกค้ามีเงินจำกัด ลูกค้ามีตัวเลือกเยอะขึ้นในขณะที่เงินเขาน้อยลงนั่นหมายถึงเขาคิดเยอะขึ้น
ค่ะ
เราจะต้องไปแคลกให้ได้ว่าในใจเขาอะผู้หญิงคนเนี้ยเขาต้องการอะไร
อืม
ผู้ชายคนเนี้ยเขาต้องการอะไร เราในฐานะของแบรนด์ สามารถขายเขาได้ไหมหามาได้ไหม และที่สำคัญเขาเชื่อเราหรือเปล่า
เพราะฉะนั้นแบรนด์เนี่ยมีมูลค่าอย่างที่เราคาดไม่ถึงเลย
อืม ถูกต้อง